เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวหญิงเขมรนะครับตะโกนใส่ทหารไทยว่าล้ำเส้นเข้าไปในเขตเขมรครับที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับจนเกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรงนะครับและก็เกือบลุกลามกลายเป็นการประทะกันนะครับก่อนที่ทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเข้ามาเคลียร์แล้วก็อพยพนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่ครับทั้งนี้นะครับทางฝั่งเขมรก็เตรียมให้รางวัลนักท่องเที่ยวหญิงรายนี้นะครับเป็นเงินถึง เจ็ดพันสี่ร้อย เรียวนะครับหรือ หกสิบ บาทไทยเลยนะครับเนี่ยคราวนี้ครับชาวเน็ตก็เลยไปขุดประวัติของอีนี่ขึ้นมาครับว่าเธอเนี่ยเป็นใครนะครับก็โป๊ะแตกจนได้ครับว่าเธอเนี่ยเป็นใครนะครับซึ่งเธอก็คือนโรดมแพนโมนิก้าวิคุณคุณชื่อไหมครับนโรดมสรุปมาแล้วครับว่าเธอเนี่ยคือหลานของสมเด็จสีหนุอดีตกษัตริย์กัมพูชานั่นเองนะครับและก็เป็นบุตรสาวของศาสตราจารย์ดุริยดนตรีแก้วแพนนะครับยังไม่พอครับที่จริงแล้วครับเธอไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นนายทหารหญิงระดับพันเอกของกองทัพเขมรเลยนะครับที่แฝงตัวเข้ามาโดยใช้วิธีการสกปรกนะครับเอาละฉะนั้นเนี่ยฝั่งไทยก็มีการตั้งคำถามมาขึ้นมาครับเอ๊ะแต่ก่อนไอ้ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันล้อมรั้วอยู่นะครับมันควรหรือว่าไม่ควรที่เราจะกลับมาล้อมรั้วใหม่ครับเพื่อที่จะจบปัญหานี้ไปเลยครับที่เขมรเนี่ยพยายามเข้ามาแอบอ้างอธิปไตยนะครับก็ปรากฏว่าแม่ทัพกุ้งบอกครับว่าเขาอ่ะพร้อมที่จะล้อมรั้วอยู่แล้วล่ะเรื่องเนี่ยมันเสนอไปที่ข้างบนครับถ้าข้างบนพร้อมเขาก็พร้อมครับแต่ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดมีการปะทะครับสำหรับผมนะครับล้อมไปเลยครับมันไม่ได้ตายห่าอะไรหรอกครับนะฮะแล้วข้างบนที่ไม่ล้อมเนี่ยเพราะอะไรครับตามมาเลยนะครับก็ต้องย้อนไปเลยครับว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันเคยมีการล้อมรั้วเอาไว้แล้วนะครับแล้วการมารื้อรั้วบริเวณปราสาทเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า นะครับเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างไทยและเขมรครับส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีครับซึ่งการรื้อรั้วเนี่ยมันเป็นผลจากสงครามข้อพิพาทเรื่องชายแดนนะครับต้องการสร้างความปรองดองให้กับทหารในพื้นที่ครับการรื้อรั้วรอบปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเกิดในสมัยของนายกปูนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแล้วที่ร้ายมากครับผู้บัญชาการทหารบกในสมัยนั้นครับไม่ได้มีการต่อต้านนะครับไม่ได้มีการไม่เห็นด้วยเลยผู้บัญชาการทหารบกสมัยนั้นก็คือลุงตู่นี่แหละพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับไม่ใช่ใครอื่นครับผมเคยบอกแล้วครับว่าประยุทธ์เนี่ยพูดเสมอว่าปัญหาไทยเขมรมันก็อยู่อย่างนี้แหละก็อยู่ๆกันไปก็ต้องอยู่ๆกันไปเห็นไหมครับ ลุงตู่อยู่มาแปดปี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไม่เคยแก้นะครับคุณเซนมันถึงชอบไหมครับรุกเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ทำมันแบบนี้ไปเรื่อยๆแทนที่จะตรึงรั้วไว้ลุงตู่ ไปเอออ้อห่อหมกในการรื้อรั้วกับนางสาวปูเข้าไปด้วยนะครับ กลับมาที่รัฐบาลนี้ครับผู้ช่วยลุงตู่ครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอยู่ครับมีหรือว่าท่านจะเสนอให้รัฐบาลล้อมรั้วใหม่ไม่มีครับฉะนั้นลุงตู่จึงเป็นที่รักของฮุนเซนก็เพราะเหตุนี้แหละครับมันก็ถ้าจะบอกว่าขายชาติไปแล้วขายชาติกันหมดนี่แหละครับจะทหารไม่ทหารนะครับทุเรศที่สุดเลยครับ